ตัดเสียงดีมาก
เออดีจริงครับผม
preset ที่เป็นแบบ studio grade เลยนะ
เสียงดีจังเลย
ราคามันดีมากครับ
Hey, bro.
ถูกชิบหายวันเนี้ย
ดูจบมีแจก 2 ตัวด้วยนะ รีวิวของเยอะแยะนะ ก็มีแบรนด์ติดต่อเข้ามาเยอะนะครับ 1MORE แบรนด์นี้ที่ผมเคยรีวิวไป นั่งดูเปิดแคตตาล็อกของเขานะ แล้วผมเจอรุ่นรุ่นหนึ่งที่ผม เอ้ย อันนี้พี่ชอบอ่ะ น้องจัดการให้พี่ที นี่คือ 1MORE ปึ๊บ นี่คือ SonoFlow นะครับ นี่คือหูฟัง 1MORE SonoFlow ครับเขาส่งหูฟังให้ผมรีวิวใช่ไหมผมก็จะพูดตามจริงที่สุด แต่ผมบอกว่าเนี่ย ถ้าจะผมรีวิวให้เนี่ย อยากให้มีร่วมสนุกไหม ส่งหูฟัง Product ที่ผมเคยรีวิวหลายเดือนก่อนเนี่ย มาให้ด้วยได้ไหมคนละสี มันคือ 1MORE Pixelbuds 30 นะครับ มีขาวกับดำ ไม่ได้ป้ายยาอย่างเดียวนะ คนดูได้ประโยชน์แล้ว แต่วันนี้ผมจะรีวิว 1MORE SonoFlow ก่อน มันเป็น Over Ear Headphone หูฟังครอบหูนะครับ ที่รองรับ High Res Audio เป็น Wireless ด้วย แล้วก็มี LDAC ด้วย ก็คือถือว่าดีมาก เปิดเข้ามาเนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของ นี่อย่างงี้ดำด้านและแซมแดงข้างใน ผมชอบนะ ผมชอบความสีแดงตรงนี้ มันมีความเป็น Leica Leica เคยมีหูฟังตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มาก ที่มีเขียน 0.95 ตัวนั้นมันหาไม่ค่อยได้ละ มันแพงมากด้วย ตัวนี้มันมีความ feel นั้นนิดนึง แม้จะไม่เหมือนแต่ผมว่าเอ้ยมันมีแดงๆข้างใน เนี่ย 1MORE มีเขียน 1MORE ข้างอย่างนี้นะฮะ เรียบๆ minimalist ตัวนี้น่าสนใจคือ driver มันเป็น DLC Dynamic Driver 40 mm นะ มี Quiet Max Hybrid Noise Cancellation ซึ่งผมฟังแล้วเนี่ย ตัดเสียงดีมากนะครับ ฝนตกปล่อยๆ ผมแทบไม่ได้ยินเลยนะ ในกล่องเนี่ยเขาบอกได้ 90 ชั่วโมง
ถ้าปิด ANC เนี่ยใช้ได้ประมาณ 100 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเปิด ANC นะก็ประมาณ 60 กว่าชั่วโมงได้ มันยังมีฟังก์ชันที่ผมชอบอีกนะฮะอย่างเช่น Bluetooth 5.4 เนี่ย อันนี้ดีนะครับ เชื่อมเร็ว และมันมี Spatial Effect กับ Low Latency ที่เป็นเหมือน game mode เนี่ยให้มาด้วย ซึ่งรุ่นก่อนไม่มี 2 ฟังก์ชันนี้ ถ้าชาร์จ 5 นาทีนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ 10 ชั่วโมงเลย
มันมีปุ่มนะฮะ NC ตรงนี้ปุ่มข้างๆเนี่ย โอเค pass through ละใส่เสียงแอร์เสียงอะไรมาแล้ว standard โอเค เวลาอยู่ ANC เนี่ยพูดจากความรู้สึกจริงๆทำได้ดีทีเดียว ผมว่ามันทำได้ประมาณ 70%ของ Apple นะ คือ Transparent Mode อะประมาณ 60% ของ Apple จากความรู้สึกส่วนตัวนะครับผม ฟังครั้งแรกเลยนะ ผมรู้สึกเสียงมันแปลกๆ แล้วพอฟังไปพักหนึ่งเฮ้ย เสียงมันดีขึ้น มันต้อง burn ไง มันต้อง burn หลายชั่วโมง พอเข้าไปปรับ EQ เนี่ย มี EQ preset 12 อันเลย ที่เป็นแบบ Studio Grade เลยนะ ต้องปรับในแอปของเขาแอป 1MORE เนี่ย ปรับให้สอดคล้องกับสิ่งที่ฟัง เฮ้ย เสียงดีขึ้นมาเลย จากครั้งแรกที่ผมรู้สึก เอ้ย มันแบบกลางๆนะ 1MORE ตัวเนี้ยมัน support wireless ก็จริง แล้วก็ support แบบ wire ด้วยเขามีสายมาให้ นี่คือปุ่ม power อันนี้เป็นสายแจ็คสายเสียบนะฮะ อันนี้ปุ่มบวกลบ และนี่ก็เป็นปุ่ม ANC เวลากด power เนี่ย กดค้างคือเปิดครับ แต่ตอนที่เปิดอยู่กดทีนึงคือ play pause โทรศัพท์เข้าก็กดทีเดียวรับเลย ใครโทรมาไม่อยากรับกด 2 วิค้างไว้ double click ตรงเนี้ยมันก็จะ voice assistant Siri ทำงานเลยเห็นไหมฮะ กด 2 ที ก็เนี่ยถึงบอกว่าตอนแรกไอ้ปุ่มผมหงุดหงิดนะอะไรวะปุ่มน้อยๆหงุดหงิดมากให้กูใช้งงๆหรอวะสุดท้ายเฮ้ยชอบแต่อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมชอบก็คือว่าราคามันดีมากครับ ราคาตัวเนี้ยเปิดตัวมา 3,000 กว่าบาท ตอนเนี้ยเขาบอกว่าลดเหลือประมาณ 2,990 บาท และทาง 1MORE ก็บอกว่ารีบซื้อตอนนี้นะ มีส่วนลดให้อีก500 บาทใน Shopee แล้วก็ Lazada สุดท้ายก็เหลือ 2,000 นิดๆ
โหเงียบมากเลยอ่ะ มีส่วนลดก็รีบซื้อเลยสิครับแบบนี้ โคตรฟินว่ะโคตรฟินโคตรฟิน มี 2 สีครับ สีดำกับสีน้ำเงิน
ถ้ามีงบ 2,000 กว่าบาทเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่ง แนะนำไหม 1MORE ตัวนี้
ซื้อมาแล้วครับเพิ่งซื้อเมื่อวานเลยเนี่ยเพิ่งซื้อใน Shopee มามาอวดสาว หมุนตัวโชว์หน่อย
ผมเปรียบเทียบในเชิงที่ตอนนี้ที่มีคู่แข่งสูงมากแล้วผมลองหูฟังดีๆมาเยอะมากเนี่ย ตัวเนี้ยก็สู้ได้นะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเด่นเรื่อง ANC ครับ คุณภาพเสียง Sound Stage เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเยอะหรอก หูฟังระดับ 2,000 ยังไงก็ไม่เหมือน10,000ไอตัวที่จะให้เนี่ยก็คือตัวที่เป็น 1MORE Pixelbuds Pro Q30 ราคาพอๆกับตัวที่ผมรีวิวเลยนะ ตัวนี้จะแจกฟรีนะครับ แค่บอกมาว่าถ้าในชีวิตคุณน่ะคุณอยากทำอะไร one more time คุณอยากทำอะไรอีกสักครั้งหนึ่งชีวิต คุณจะเลือกทำอะไร ตอบมาได้ร่วมสนุกกันไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว 2 อาทิตย์ผ่านไปหลังจากคลิปลงนะ ใน YouTube จะแจกสีดำนะฮะ ใน Facebook จะแจกสีขาว มีอย่างละอันนะครับ อันนี้คือเขาส่งมาให้ win win มันสอบผ่านไหม ถ้าเกิดมันไม่ดี ผมก็รู้สึกไม่อยากรีวิวให้ดู ผมฟังก่อน แล้วผมรู้สึกเอ้ยนี่ใช้ได้ ก็เลยมาแนะนำนะฮะ แนะนำให้ไปลองดูครบทีเดียว 2,000 กว่าบาท แล้วเดี๋ยวร่วมสนุกกันด้วย one more time แล้วถ้าผมอยากทำอีกรอบนึงล่ะ มันจะเกิน one more มันจะ three more time
สับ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 ไข่นะ